ดีลแลกประเทศ ดีลปีศาจแลกประเทศดีลแลกประเทศกับปีศาจดิฉันถามจริงๆเลยค่ะว่า ตั้งแต่ที่ที่กูดูอยู่เนี่ยนะยังไม่ได้เห็นประเทศเนี่ยไปแลกอะไรกับใครเลย พวกมึงก็ดูหนังกันเยอะ บอกเลยนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ดิฉันพูดเลย ว่าต่อให้วันนี้พวกมึงนะคะจะบอกว่าอู้ต่อไปนี้จะเป็นคนดีต่อไปนี้จะมาอยู่กูไม่เอาค่ะ นะคะ ตกลงที่มึงอภิปรายมาสองวันเนี่ยมึงอภิปรายนายกคนไหนไม่ทราบ นะที่พูดถึงมีทั้งประยุทธ์ นะ มีหมดมีทั้งประยุทธ์มีทั้งเศรษฐาไปถึงยิ่งลักษณ์มาจนกระทั่งทักษิณ สรุปเลยเนี่ยมึงก็น่าจะบอกในญัตติเลยค่ะว่าเป็นการอภิปรายตระกูลชินวัตรวาย นะแล้วไม่ต้องเอาเสื้อแดงมาโหน มากลบกระแสพรรคกุยกูพรรคพม่าของมึง นะ คนเสื้อแดงเนี่ยเขาไม่อินกับมึงหรอกเขาไม่เก็ต ไม่ต้องมาโหนเสื้อแดงเพื่อที่จะกลบกระแสที่เขาด่ามึงว่ามึงเป็นพรรคพม่ามึงเป็นพรรคกุยกู นะ ทีนี้ที่ฉันจะบอกนะครับบอกว่าการอภิปรายครั้งนี้มีคนถามที่ฉันบอกว่า อ่า โดยโดยรวมเป็นยังไงก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ แปะค่ะ บอกได้เลยและนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ เขาเสียคะแนนเยอะค่ะโดยเฉพาะคำว่ากีกี้เนี่ย คือสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่ที่ให้มึงมาเล่นเหรอคะอีวิโรจน์ มึงเอามึงมึงเหยียดบอกว่าคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ เป็นเหมือนริ้วล้อเป็นเหมือนพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วมึงตั้งใจที่จะสื่อไปว่าเขาเป็นทาสเป็นขี้ข้าด้วยซ้ำไป ซึ่งดิฉันบอกว่าผิดตรงไหน นะทุกๆครั้งของการที่อภิปรายขึ้นมาเนี่ยฉันบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาไปอภิปรายมึงเนี่ย นะมึงก็ต้องจัดทีมจัดอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะ คือการอภัยโทษมันเป็นเรื่องที่มึงจะไปพูดถึงไอ้โม่งไอ้โม่งที่ไหนจะมาทำเรื่องนี้ได้ นะมันคือพระราชอำนาจมึงพูดเรื่อยๆมึงไม่กลัวเหรอคะว่าพวกมึงกำลังจะทำเรื่องที่มันเป็นการขัดพระราชอำนาจอะ โยงมั่วไปหมด ไม่มีไม่มีหลักฐานอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอัน ทำให้ดิฉันนึกไปถึงตอนสมัยที่นะ พวกพวกแบบ เฟสหนึ่งก็คือประชาธิปัตย์อะ ที่ใช้กระดาษใบเดียว อภิปรายจนกระทั่งปัญหานะคะต้องยุบสภา มึงเล่นเขาอย่างเงี้ยค่ะ นะฮะเอาเอาสถาบันลงมาโยงมั่วไปหมด มันไม่ใช่เรื่องที่มึงสมควรจะทำกัน การอภิปรายครั้งนี้ที่ฉันบอกว่า ทำให้มองเห็นค่ะว่าต่อให้มันถูกตัดสิทธิ์ หรือต่อให้บางคนจะต้องมีคดีแม่งก็ไม่ได้น่าสงสารตรงไหนเลยค่ะ ดีลปีศาจดีลหาอะไรของมึง นะฮะโดยเฉพาะเรื่องที่มึงสามารถไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็คือ มึงดีลไม่ได้ มึงไม่ใช่ไม่ดีลค่ะ แต่ไม่มีใครเขาดีลกับมึงค่ะ มึงก็เลยว่าวไงคะ มึงไม่ต้องไปโทษคนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อไทยตระบัดสัตว์ เพราะมึงดีลไม่สำเร็จเพราะไม่มีใครเขาดีลกันกับมึง นะคะ ปีศาจที่มึงพูดถึง ดิฉันขอขอย้ำนะให้พวกเรานี่ช่วยกันถามมันหน่อย ว่าปีศาจที่มันพูดถึงนั้นคือใคร นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ต้องฝากบอกนะคะบอกว่ามึงอย่าเอาเสื้อแดงมา มึงเอาทิ้งไปเถอะมึงไม่ต้องมาทำเป็นเอาทิ้งในสภาความจริงมึงทิ้งถังขยะไปก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรมันก็คือนะคะผ้าชิ้นหนึ่งที่มึงผูกหัวเข้ามาเนี่ยนะคะ การที่พวกมึงทำคอนเทนต์แบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำทำให้คนเสื้อแดงเนี่ยถามว่า คนที่เกลียดพรรคเพื่อไทยเนี่ยประเด็นเนี้ยก็ยังก็ยังเกลียดอยู่เขาไม่ได้กลับมารักหรอกค่ะแต่ในขณะเดียวกันที่ท่านที่ฉันถามว่ามึงได้อะไรคะจากการที่ไปขุดเรื่องนี้ขึ้นมา ทำไมแทนที่มึงจะมาบอกว่า เพื่อไทยนะไม่ดูแลไม่ไม่อะไรนู่นนี่นั่นหักหลังคนเสื้อแดง ทำไมมึงไม่ด่าคนที่สั่งการคะ ทำไมมึงไม่ด่ารัฐบาลที่ทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น อภิสิทธิ์สุเทพเนี่ยนะฮะมันหายไปไหนพวกมึงจำกันไม่ได้หรอคะว่าคนที่ทำคือใครทำไมไม่ไปด่าพวกนั้นที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น แค่นี้เองค่ะ ดิฉันอยากจะถามมันตรงนี้ค่ะว่า มึงจะมาทำเป็นแบบว่าโอ้โหเพื่อไทยไม่ ไปอะไรเสื้อแดง กูเนี่ยก็เสื้อแดงกูยังอยู่เลยค่ะมันไม่เกี่ยว มันต้องมีเหตุมีผลใช่ไหมคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่าและที่พวกมึงเนี่ยวันนี้เอามาโหนเนี่ยเพื่ออะไร แทนที่จะมาโหนพวกกู มึงช่วยไปกดดันหน่อยค่ะว่าไอ้คนที่มันสั่งการในวันนั้น หรือคนที่มีส่วนจะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้จะออกมารับผิดชอบหรือออกมาขอโทษประชาชนกี่โมงเออนั่นแหละ มันถึงจะถูกไม่ใช่เอาทุกอย่างมาลงที่เพื่อไทยไม่ใช่เอาทุกอย่างมาทิ้งที่ทักษิณ ด่าจตุพรให้กูฟังสักหน่อยสิ มึงกล้าด่าไหม ในขณะเดียวกันนี้บอกมาด่าเพื่อไทยกันฉ่ำปากทั้งๆที่เคยจับมือเป็นฝ่ายค้านมาด้วยกันวันนี้พอตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาลทุกอย่างมาลงที่เพื่อไทยหมด นะ ถูกต้องค่ะอภิปรายได้ประโยชน์สำหรับพวกมันหมดนะคะแล้วก็ทำงานอยู่องค์กรนี้ก็เลยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอ๋อมึงคือ เอ็น จี โอ นั่นเอง มึงเป็น เอ็น จี โอ แล้วมึงจะมาเป็นสสทำหาอะไรคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะวันนี้ที่ เข้ามาฟังกันส่วนเรื่องภาษีที่ฉันพูดไปแล้วนะคะมันเป็นเรื่องที่ฉันบอกว่าโคตรโง่ไม่รู้ใครเอาคือเหมือนมันถูกวางยาเหมือนมีคนเอาข้อมูลที่แบบให้มันมาพูดมั่นอกมั่นใจว่าเอาได้แต่ในที่สุดนะมันแป๊ก และสุดท้ายนะคะก็มาแก้เกี้ยวบอกว่าจะไปร้องสรรพากรให้ตรวจสอบก็ไปค่ะ มึงคิดเหรอคะว่าสรรพากรเนี่ยเขาไม่ตรวจสอบ คนรวยขนาดนี้นะคะเขาต้องเห็นอยู่แล้วแล้วถ้าแพทองธารหรือคนในตระกูลชินวัตรหนีภาษีจริงต้องรอให้มึงเอาเข้าสภามาพูดเหรอคะโดนไปตั้งนานแล้วค่ะจะบอกให้รู้ อืม อ่ะ ภาพรวมนะของการอภิปรายทั้งหมดสำหรับตัวดิฉันเองก็คือ รัฐบาลบวกค่ะส่วนมึงอะลบนะลบแล้วลบอีก และในที่สุดดิฉันพูดเลยนะว่าเลือกตั้งปีเจ็ดสิบมึงพยายามประคองสิบสี่ล้านเสียงของมึงให้อยู่ วันๆพูดแต่เรื่องของตั๋ว พี เอ็น โรมกูถามหน่อยเถอะ นะ พวกมึงอะ พูดถึงเรื่องตั๋ว พี เอ็น พูดถึงเรื่องภาษีก็คือไอ้เหลือง ในขณะที่กูอยากจะรู้ว่าตั๋วปารีสมึงไปถึงไหนแล้วอย่ามัวแต่เล่นเรื่องตั๋ว พี เอ็น สิ่งที่กูอยากจะรู้และอยากให้พวกมึงพูดมากๆก็คือเรื่องตั๋วปารีสไปถึงไหนแล้วอยากรู้ฝากด้วยค่ะ วันนี้ที่มาพูดเนี่ยฉันต้องการแค่จะบอกว่า พวกมึงไม่ต้องมาโหนเสื้อแดง เสื้อแดงของกูไม่ได้เป็นที่ปรารถนาหรืออะไรของพวกมึงกูก็ไม่ได้สนใจ นะมึงไม่จำเป็นที่ต้องมาเห็นดีหรือมาสงสารหรือมาสมเพชเวทนาอะไรพวกกูหรอกค่ะ รู้ไหมคะว่าทุกคนในวันนี้ที่เป็นเสื้อแดงที่ยังอยู่กันทุกวันนี้ เรามีอย่างเดียวคือทักษิณกลับบ้านพอทักษิณกลับบ้านแล้ว ทุกวันนี้มีแต่ความสุขนะเพื่อนๆว่าไหม อย่าลืมบอกคนที่เป็นเมืองหลวงอิตาลีลี้ภัยด้วยครับ ค่ะ นะ คือถ้าจะมาเป็นสสหรือผู้แทนราษฎรนะคะ มึงจงทำเรื่องที่ทำให้ประชาชนเขาได้ประโยชน์ ไม่ใช่ทำเรื่องให้พวกมึงเองได้ประโยชน์ นะคะ ถูกค่ะสสไทยแต่หัวใจอุยกูร์จริงๆ นะ ทุกคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยไม่ได้คิดค่ะว่าพรรคเพื่อไทยจะให้หนึ่งหมื่นบาทว่าพรรคเพื่อไทยจะให้นั่นให้นี่คือเลือกเพราะเขาเป็นเพื่อไทยนะ <laughs> นะเราไม่ได้สนใจเลยค่ะเราขอให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยบริหารประเทศ ทำให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยนะมีความหวังในอนาคต หอมกลิ่นอนาคตหอมกลิ่นความเจริญ เราไม่ได้คิดว่ากูไม่ได้หนึ่งหมื่นบาทกูเกลียดแม่งกูไม่เอามึงอะไรอย่างนั้นที่ฉันบอกว่าพวกแบบนี้จะไปไหนก็ไปค่ะไม่ได้ไม่ได้มีความจำเป็นนะที่จะต้องเลี้ยงหรือจะต้องไปโอ้โลไปถล่มหรือจะไปง้อไปอะไรไปค่ะ นะมึงไม่ต้องมาหรอกค่ะ เพราะว่าคนเสื้อแดงที่นี่ นะเขาขอแค่ให้พรรคเพื่อไทย ที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ย ช่วยกระทำให้ประเทศชาติเจริญ พอประเทศชาติเจริญและประชาชนเขาก็จะมีลู่ทางทำมาหากินเงินทองไหลมาเทมานะคะทุกคนจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินไปพร้อมๆกันค่ะมึงไม่ต้องห่วงละค่ะ หายไปไหนละคะไอ้สันดานนั่นน่ะนะมึงแน่จริงมึงมาเลยค่ะไม่มีใครเขากลัวมึงละค่ะ แค่เห็นโลโก้มึงก็บอกว่าเสนียดเสนียดมากแล้วในเพจกูอ่ะไม่ต้องเข้ามาค่ะ บ้านมึงมีพวกมึงมีมึงไปเลยค่ะ นะ คาดว่า <laughs> คุณปิยธรรม <laughs> โอเคค่ะวันนี้นะคะก็สมควรแก่เวลา